ใช่ท่านท่าน
ชนพื้นเมืองที่เรียกตัวเองว่าชนเผ่า
เอามาข้า ข้าอยากได้มาคืน
แม่งไม่ใช่ชนพื้นเมืองด้วยซ้ำ
ข้าฝึกม้าไปที่
กูโดนแล้ว
ไม่รู้หรือยังไง
กู
ว่าความต่างนั้นมันเป็นยังไง
กูกลัว
ท่านจะโชว์เดินสี่ขาหรือเปล่า
ฉันจะโดนโดนสี่ขาหรือเปล่าท่านพี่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 ข้าโดนไอ้เจ้าหมีตัวนี้มันฆ่าเอ้ยมันแทงจ้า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 
ข้าก็อยาก
จ้าจ้าจ้า เร็ว
จ้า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 
ไม่เห็นหรือไงเนี่ย
ข้าโดนไอ้หมีตัวใหญ่ๆอ่ะมันเอาลูกธนูปัก หน้าอกข้า
อ่าเรียบร้อย
โอ้ขอบคุณท่าน
อ่าเป็น ผู้อพยพใหม่ใครยังไม่เก็บเงินนะแต่ครั้งหน้าใครจะเก็บเงินนะ
โอ้ขอบคุณท่านหมอ ขอขอบ
อย่าลืมไปทำบัตรด้วยล่ะ
ได้ท่านหมอ เออ เออ
ตื่นมามันก็จำอะไรไม่ได้แล้ว ว่าไง
ไม่ ไม่แกแทงแกแทงฉันทำไมอ่ะ
แกว่ายังไงนะ
โอ้ท่านใจเย็น
ใคร
โอ้ใจเย็นใจเย็น
แก
ท่านท่านแทงเขาทำไมน่ะ
ใช่
ท่านดูตัวท่านกับตัวเขาสิ
ข้าตื่นมาข้าจำอะไรไม่ได้อ่ะ
แกลองพูดให้มันฟังสิ ว่าก่อนหน้านี้
อะ
ใช่ใช่
มันพูดอะไรกับฉัน
ข้าข้าข้าได้ยินนะแต่ว่า
ปากมันวอนตีนเอง
ท่าน
ใครจะช่วยแกได้ อ่อนหัดไร้ความสามารถ
ข้า ข้ามีท่านพี่ที่นี่เว้ย
ถ้าตัวแกล่ะ
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจำอะไรไม่ได้
เออใช่เขาอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับท่านเลสน่ะท่านปากดำอ่ะ
แกนี่มันโคตรน่าสมเพชเลย รู้จักเลดได้ยังไง
ก็พวกชนเผ่าพาข้าไปที่วัดปิติ เขาเล่าให้ข้าฟังนะ
ไม่เห็นจะจำได้ ว่ามีคนแบบแก เป็นชนพื้นเมือง
ใช่
ชน
ข้าอยาก
ท่านท่าน
พื้นเมืองที่เรียกตัวเองว่าชนเผ่า
เอาม้าข้านะ ข้าอยากได้ม้าคืน
แม่งไม่ใช่ชนพื้นเมืองด้วยซ้ำ
ข้าฝึกม้าไปที่
กูโดนแล้ว
ไม่รู้หรือยังไง แกก็เป็นชนพื้นเมือง
ไม่อะแต่ฉันจำได้ว่าท่านเลสรับฉันเป็นคนพื้นเมืองน่ะ
แกเป็นชนพื้นเมืองตั้งแต่เกิด
เขาให้ฉันกินยา ฉันจำได้น่ะ
ตั้งแต่แกเกิดแกก็เป็นชนพื้นเมืองแล้วไอ้งั่ง
ฉันจำไม่ได้เว้ย
แล้วแกเป็นคนขาวหรือยังไงล่ะ ผิวแกเหมือนมันเลย ฉันถามว่าผิวแกเหมือนพวกมันไหม
ไม่เหมือนอ่ะ
และแกเป็นอะไร แกเป็นอะไร
เป็นคนเผ่า
สถานการณ์
โอ้
ฮะ
เริ่มไม่สู้ดีแล้วนะ
ท่าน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 ใจเย็นก็ได้นะท่านหมี
เฮ้ย เฮ้ยข้าเจ็บอ่ะ ข้าจะไปบอกพวกพี่ข้าว่าไอ้หมีมันแทงข้า
ท่านไม่ดีแล้วนะเราไปกันดีกว่าไหม
รู้อะไรไหม แกสามารถเรียกมันมาได้ทั้งโคตรเลย
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดู
โอ้โห
ว่าความต่างนั้นมันเป็นยังไง
กูกลัว
ท่านจะโชว์เดินสี่ขาหรือเปล่า
ฉันจะโดนโดนสี่ขาหรือเปล่า
พูดอะไรสักอย่างให้ฉันได้รู้
โอ้เปล่านะ
ว่าแกต้องการที่จะต่อต้านฉัน พูด
ข้าไม่อยากจะ ข้าไม่อยากต่อต้านเจ้านะแต่ว่าท่านมาแทงข้าก่อน
เหรอเพราะอะไรฉันถึงทำแก ได้แกลองพูด
ฉันต้องถาม
กี้ข้าไม่ได้พูดนะนู่นนู่นนู่นคนนู่นพูดน่ะ นู่นเสื้อขาวๆน่ะ
ข้ายังไม่ได้พูดอะไรกับท่านเลยนะ
ต่อจากนี้ถ้าฉันกระทืบมันฆ่ามันหรือทำอะไรกับแม่งสักอย่าง
กลัว
แก จะเปิดปากอะไรไหม
อ่า
ตามนั้น
เออเออข้าไม่รู้น่ะ นี่ท่านท่านท่านใจเย็นก่อนก็ได้นะท่านท่านชายผู้ยิ่งใหญ่ท่านตัวออกจะใหญ่น่ะ
ข้าไม่ได้ยิ่งใหญ่
ท่านออกจากตัวใหญ่ดูตัวเขาสิเล็กเท่านี้
ข้า
ใช่
เองท่านจะไปทำเขาทำไม
ฉันรังแกคนที่ไม่มีทางสู้
ไม่มีทางสู้แต่สบายปัญญาประดิษฐ์ของคนขาว ไว้เต็มหลัง
ไหนอะท่านข้าไม่ได้สะพายนะ
ขอโทษนะท่านอยู่ข้างบนบาบิตีมากี่ปีแล้วเนี่ย
จะ แต่
มันหมดยุค
สองร้อยปี
มันหมดยุคเหยียดอาณานิคม
อ่าท่านคุยกับคนนี้ไหม
มันหมดยุคแบบเหยียดนั่นน่ะสองร้อยปีเหรองั้นท่านก็แก่แล้วสิ
เนี่ยคน ท่านคนนี้อยู่อยู่ที่นี่มาสอง
แล้วข้าเหยียดมันตอนไหน
เออเปล่าข้าแค่บอกท่านไง
มันเป็นแบบข้าด้วยซ้ำ
ข้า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 แค่บอกท่านไงว่ามันหมดยุคการเหยียดแล้วน่ะ
แล้วข้า
ไอ้นี่ไอ้นี่ใครเนี่ย
เหยียดมันตอนไหน
ไอ้จิกเนี่ยใครผมไม่รู้จักนะ
หมายถึงว่าข้าไม่ได้เหยียดไงข้าเหยียดท่านแต่หมายถึงว่า
ไอ้นี่มันพูดอย่างดีอะสวย
ข้าไม่ได้พูดกับเจ้า
ข้าแค่บอกท่าน เออ
เขา
ที่ข้าด่า
เขาก็บอกข้าอย่างนี้อ่ะ
มันไม่ใช่เจ้า
ตอนแรกข้าไม่ชอบพวกคนขาวอ่ะแต่เจ้านี่ก็บอกข้าบอกว่ามันหมดยุคไปแล้ว แต่ท่านพี่
ตอนนี้คนขาวกับคนพื้นเมืองน่ะสามารถอยู่ร่วมกันได้แล้วนะท่านรู้หรือเปล่า
แต่ท่านพี่ข้าบอกว่าคนขาวไว้ใจไม่ได้นะ
ฮะหรือว่าท่านตัวต่อตัวเนี่ย
นี่ ที่แกยังยืนอยู่ตรงนี้และฉันไม่ว่าอะไรแก เพราะว่าอะไร
เพราะเพราะเพราะอะไรท่าน
อายุมันเปลี่ยนไปแล้วไงอย่างที่แกบอก
ใช่ ถูกต้องแล้วน่ะ
ถ้าเป็นแต่ก่อนข้าแทงคอแกไปแล้วด้วย แต่ว่าข้าก็ให้เกียรติพวกแก
อ๋อท่าน
ถูกไหม
ท่านพี่กูไปไหนวะ
เออถูกถูกท่านถูก
แต่ท่านพี่ข้าบอกว่าพวกผิวขาวไว้ใจไม่ได้นะ
และข้ากำลังจะสั่งสอน คนในเผ่า ก็คือไอ้บ้านี่
เออ
ที่แม่งเอาแต่พร่ำไม่หยุด
กู ไม่ท่านท่านใจเย็นๆก่อน
นายเห็นด้วยกับการสั่งสอนของฉันไหม
มันก็ถูกนะจริงๆแล้ว
ท่านพี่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 
ข้าก็อยาก
เออว่า
ข้าโดนไอ้เจ้าหมีตัวนี้มันฆ่าเอ้ยมันแทงลูกธนูใส่ฉันอ่ะท่านพี่ฉันต้องไปหาหมออ่ะ
ใครเขาทำลายแกไอ้นี่นะตัวใหญ่นี่นะ
ใช่ท่านพี่มันมีกลิ่นตัวเหม็นด้วยอ่ะ
โอ้ รู้เหตุผลที่มันโดนหรือยังล่ะ
มันไปทำอะไรให้แก
แม้แต่คนในเผ่า
นะ
มันยังพูดอย่างนี้ ได้ชื่ออะไร
ฉันราคาร
ลาคาร
เอออาคาร
น้องโลกล่ะ
ถูกต้องน้องชายโรกเอง
ฉลานนรก
ฉันจำแกได้
อิกดาซิล
ฉันกับแกเคยเจอกันมาก่อน
ใช่เราเคยร่วมรบด้วยกันด้วยซ้ำแต่เวนี่
ตอนที่มีสงครามกัน ถูกต้อง แล้วไอ้ปากดำมันทำอะไรแก
พูดจาดูถูกฉันไม่ยอมหยุด นี่
ไม่ก็
เฮ้ย
ผ่านมานานแล้ว
ไม่ใช่
แกทำ
ข้าไม่
ไม่ใช่
อะไรสหาย
ถือแล้ว
ไม่ใช่ขอรับท่านพี่คือ
ฉันน่ะเออปากดำ
ข้าคุยอยู่กับคนในซาลูนน่ะ
คุกเข่าลงไปซะ
ท่านพี่ฟังข้าก่อนนะ คือข้าไปเจอคนในซาลูนข้าคุยกับเขานะท่าน
เออแล้ว
แล้วเออข้าได้
ถ้าเดินเข้าไปถามมัน
เขาเขาคุยกับข้าเองน่ะ
ว่ามันกลัวไหมเสียงปืนน่ะ
ถ้าคุยกับข้าคุยกับท่านปากดำอยู่สองคนน่ะ
มันก็บอกว่ามันไม่ควร
แล้วท่านหมีก็เดินมาน่ะ
อ่ะแกเล่าเลย
แกเล่าให้มันตรงสิเอาเล่ามาสิให้ฉันฟังหน่อยเอา
แล้ว ฉันคุยอยู่กับท่านปากดำสองคนน่ะแล้วท่านหมีเขาก็เดินมาหลังจากนั้นก็เกิดการปะทะกันน่ะ
เอ้อไม่ได้ปะทะนะเขาปะทะข้าคนเดียวนะ
แกเล่า
ใช่ใช่ใช่เขาเป็นเขาเป็นคนเอาธนูแทงคอ
ก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นก่อนที่ฉัน จะจ้วงแม่งไป
เออข้าไม่รู้อ่ะ
มันบอกว่าฉันตัวเหม็น
แกไม่รู้แกก็อย่าไปตี
ก็ถูกใจให้หน่อยดี
มันดูถูกเหยียดหยามฉัน
คนพื้นเมืองกันเองดูถูกกันเอง
คำ
ให้ตายไปปากดำแกพูดอะไรออกมา
โอ้ข้าไม่ได้พูดนะท่านข้าแค่บอกว่าเออเขามีกลิ่นตัวน่ะ
ไอ้หมีมันเป็นสหายร่วมรบเธอเลยนะเว้ยรบด้วย
เหรอ
ข้าไม่รู้อ่ะขอขอโทษ
กันมา
ท่านพี่ เขาแทงข้า ข้าเจ็บไปทั้งตัวน่ะ
อย่าให้มีครั้งที่สอง
ได้ได้ท่าน
ไม่ควรไม่ควรเออ
ก็ท่าน
ครั้งที่สามนี่ไม่ควร
ท่านคนเนี้ยท่านคนเนี้ยบอกข้า
แล้วครั้งที่สี่ละท่าน
นี่ไม่ใช่ละ
ท่าน ท่านคนนี้บอกข้าว่า เออมันหมดยุคผิวขาวกับผิวดำแล้วนะท่านมัน
ถ้าฉันไปเหยียดมันตอนไหนล่ะฉันมีแต่ด่าแกอยู่เนี่ย
คุย แต่ท่านพี่สอนข้าว่ามันไว้ใจไม่ได้ใช่ไหมท่านพี่
ฉันแค่บอกให้แกระมัดระวังตัวไว้เนื่องด้วยก่อนที่มันจะ มีเรื่องมีราวกันก่อนหน้าที่แกจะมาเนี่ยคนขาวมายิงพวกฉันทำร้ายพวกฉัน ฉันเลยให้แกระวังคนไหนไว้ใจไม่ได้แกก็ระวังดูให้มันดีๆแค่
โอ้
พวกไหน
นั้นเอง ไอ้พวกคนขาวที่เป็นเจ้าที่ไงหมี
พวกไหน
ไม่ใช่ฉันอ่ะ
มันขึ้นไปทำร้ายพวกฉันขึ้นไปยิงพวกฉันจับพี่น้องพวกฉันไปด้วย
เล่นแม่งเลยไหมล่ะ
ไม่ใช่ฉันแน่นอนอ่ะ
แกไม่รู้อะไรแกก็อย่ามาป่าวประกาศมาบอกกับไอ้ปากดำมันมั่วตัวไอ้ตีแก
ฮะ
ฉันไม่ได้ไปเหยียดหรือไม่ได้ไปอะไร
ฉันไม่ได้บอกประกาศอะไรเลย อ่านี่นี่ท่าน
ฉันแค่มันระวังตัวไว้แค่นั้นเอง
ท่านฟังข้านะข้าแค่บอกเขาว่า
ฉันไม่ฟังฉันไม่สนใจ
นี่ท่านก็ไม่ยอมเปิดใจนี่ไง
ฉันไม่ฟัง
<laughs>
คนขาวมาทำพวกฉันไปเจ็บแสบ ฉันไม่ฟัง แกจะมาสอนฉัน
ถ้าว่าท่านน่าจะเข้าใจอะไรผิดยกใหญ่แล้วนะท่าน
ไม่เจอสนานฉันก็เลย
<laughs> นี่ไอ้เหี้ย ไหนแกลองคุยกับพี่ข้าสิ ว่าแกเข้าใจว่ายังไงอ่ะ
เขาแค่บอกว่ามันไม่ใช่ยุคที่การเหยียดสีผิวขึ้นแล้วนะ คือคนขาวกับคนชนพื้นเมืองอ่ะก็สามารถอยู่ร่วมกันได้
ใช่แต่ท่านพี่ครับ
แล้วฉัน ไม่ได้อยู่ร่วมกับแกที่ไหนที่ยืนคุยกับแกที่ยิงแกได้ไงฉันมาร้ายแกได้ไง อืม
ใช่แต่
ฉันบอกเขาฉันบอกเขาไงฉันบอกเขา
ฉันทำอะไรแก
ใช่แต่ท่าน
ปากดำ
เออ
พี่ข้าบอกว่าพวกพวกผิวขาวเคยมาทำมา
อ่าสู้ๆว่าลงข้างจอร์จ
บนวาปิติมาฆ่าพวกพวกท่านพี่ข้านะ
คนอื่นอาจจะใช่แต่ว่าฉันไม่ใช่นะ
แล้วใครมันจะไปรู้ฉันพวกเผ่ากันเองฉันก็ต้องเตือนคนของฉันสิให้มันระมัดระวังตัว
ไม่ไม่ไม่ อีกคนนึงที่ต่อยด้วยคือใครอ่ะอ้วไม่เห็น
ฉันเข้าใจฉันเข้าใจ
เอง
ใครอ่ะอีกคนนึงอ่ะ
ฉันก็บอกท่านไงว่าฉันน่ะไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้น
ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรแก ไอ้แกนี่ดูมีปัญหานะฮะ เออ แกนี่ดูมีปัญหามากแกวะ
ฮ่า ให้ตายเถอะ
เอางี้ไหมเอางี้ไหมเอางี้แล้วกันนะแกไต่หัวไปซะไปก็ได้ยินจะเอาขวานจามหัวแกแกไปซะไปนะ
ทำไมฉันต้องไปด้วยท่านฉันฉันก็อยู่ที่นี่ของฉันเนี่ย
ไปซะ แก
เฮ้ยเลบี้เหรออ้วลงข้างเลบี้
โอเคโอเค
<laughs> ไอ้เหี้ยมันคนเดียวแม่งเสียร่องฟอย
แกจะเดินออกไปจากตรงนี้ดีไหม หรือจะไปด้วยเลือดที่มันไหลออกมาจากอกแก
โอ้โห มันยืนหยัดว่ะ
โอเคข้าข้าข้ากลัวท่านแล้วนะท่านผู้ยิ่งใหญ่ที่มีของเต็มตัวนะท่าน
แกจะเอาขวานปักอกแกไหม
โอ้โหโอ้โห
เอาตามนั้น
โอ้โห
เอาแกเราคุยกับมันที่ยังไงเดี๋ยวหมีแกสองคนยังไงเนี่ย
ข้าขอโทษท่านหมีข้าไม่รู้ว่าท่าน
ก็แค่นั้น ไม่ว่าจะเป็นฉันหรือคนอื่นแกก็ห้ามดูถูก
โอ้ได้ท่านหมี
เราเหลือกันน้อยแล้ว เฮ้นี่ แกนี่โตขึ้นเยอะเลยนะ
เออเกิดนิดนึงฉัน อยู่กันแค่เล็กน้อยมานานก็ต้องปกป้องตัวเองบ้างนะหมี ไม่มีใครอยู่ช่วยได้แล้ว พี่โรก็ไม่อยู่หายกันหมดเลย
โลก
ขอไปลิ้นให้ดีอยู่ เดี๋ยวกูจำก่อนกูจำ ท่านพี่เหลืออยู่สองคนเหรอท่าน
ไอ้หมอนั่น น่าจะแค้นแกพอสมควร เตรียมมือเตรียมตัวเอาไว้
<laughs> อย่ามันแค้นไปเลย
ไอ้เหี้ย
มันก็ทำหาอะไรไม่ได้อยู่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าแต่แกปาดคอมันจริงหรือเปล่าเนี่ยหมีไอ้ปากดำโอ้
ใช่ ฉันใจร้อนไปหน่อย
เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะแกตั้งแต่สมัยสงครามโลกมัน เออ
ฉันก็ไล่ปักคนมาเลยล่ะ ก็มันถามชื่อฉัน ฉันก็เลยชอบปักคอคนอื่น ไม่ใช่นี่นะ
ไม่ใช่ไอ้นี่ใช่ไหมอ๋อโอเค
ไม่ใช่
อืม
ไอ้นี่ไม่ได้ถามฉันถามมันเอง
เออ
แล้วฉันก็แนะนำตัวไป
เออเอา
ใช่ใช่ครับใช่ท่านพี่
และจากนั้นมันก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย <laughs>
เอาละ รู้ต้นตอแล้วสินะ ที่แกความจำเสื่อมไปความจำแกหายไป เฮ้ย แกนี่นะ ชีวิต จะทำยังไงกับมันดีหมี ไอ้หมอนี่มันจำหาได้ไม่ได้เลย
มันเป็นใครฉันยังไม่รู้เลย แค่นี้แกนะ
ว่าว่าไงท่าน
ทำพิธีหรือยัง
เออท่านพี่ทำให้ข้าแล้วอ่ะ
เหรอ
ฉันทำไปแค่เล็กน้อยอะหมี
โอ
ยังมีพิธีกรรมใหญ่อีกที่นายต้องทำ
้ <laughs>
ฉันทำไปแค่เบื้องต้นนะนะ
ตามฉันมา
โอ้ เออ
มานี่บาร์บีคิว
ท่านพี่ข้าต้องไป
เออว่าไง
ข้าต้องไปหรือครับท่านพี่
เออแกต้องไปกับมันนั่นแหละ ไว้ใจได้หมีไม่ทำร้ายแกหรอกไอ้หมอนี่ทำร้ายอะไรแกได้วะ
โอ้เมื่อกี้เขา
เออ
ปักอกข้าข้า
แกฝันละมั้งแกคงจะเพ้อฝันไปเองละมั้ง
ตามฉันขึ้นมานี่
เอาให้ขึ้นมาไปแก
ไอ้ปากดำ
ฮะ
ขึ้นสิวะ
อะไร
ข้าขึ้นไม่ได้อะท่าน
ทำไมลูก
ทำมือเป็นลูกตัวอีโดดแม่งขึ้นมา
โอ้ยเสียงยังนุ่มเลย
ไวๆ
มันไม่ได้ท่าน
อ่ะ
เสียง
แกลองไหม
เออเออ
สวัสดีครับ
ลองดู
เนี่ยข้าขึ้นไม่ได้เนี่ยท่าน
อ่ะงั้นแกวิ่งตามมา
เอ้ยท่านท่านลองขึ้นมาตัวนี้ได้ ได้หรือเปล่าอ่ะ
ฉันบอกให้แกวิ่งตามฉันมาแกมึนอะไรวะ
เออเอาโอเคโอเคท่าน
คิตตี้นี่ต้องสนับสนุนประมาณเท่าไหร่
เหี้ย มันเอากูไปทรมานอีกแล้วโอ้โห ไอ้เหี้ย ไปไหนอะท่าน
ปิติ
โอ้โห
บ้านเกิดแกไง แกไม่ได้เกิดที่นั่น เรียกมาของแกมาซะ
เออ ข้าเรียกอยู่ท่านแต่ว่ามันมัน
ไม่แกไม่เรียกแม้แต่ชื่อมาตัวเอง
แจ็คกี้
แสนรู้ดีนี่วะ ฉันขึ้นมาแกไม่ได้
ฉันน่าจะโดนสาปอ่ะท่าน
แล้วเราต้องวิ่งไปให้ไกลกว่านี้ตามมา แกชื่ออะไรนะ
ข้าชื่อ เออปากดำนะท่านเพราะว่า
ไอ้โปกดำ
ข้าจำอะไรไม่ได้อะข้าหลับไปสองปีอะแล้วข้ากินยาของท่านเลสไปอะ เขาบอกข้า
ชื่อแกคุ้นๆเหมือนไอ้คนขาวคนหนึ่ง มันตายไปแล้ว ผมซอนเกินเป็นเหตุตาย
มันบอกกูสามซ่อนโอ้ใช่เหรอท่าน
ใช่
ข้ายังข้าขึ้นไม่ได้อะท่าน
งั้นแกเรียกมาแกมา
ข้าเรียกสักครู่นะ
แกได้ฉันหรือเปล่า
โอ้ได้ยินอะ
เออฉันขอคุยกับหมอนี่อีกรอบหนึ่ง นี่นี่มานี่มานี่
ไปไหนนั่นท่าน
ตามมา
แม่งเป็นมันมันเป็นมัน
แกลองตะโกนสิ
มัน
ตะโกนในสุดเสียงดู
โหลโหลท่านได้ยินข้าไหมท่าน
โหลบ้านแกดีเวน
โอ้ เหี้ยท่านได้ยินข้าไหมเนี่ย
ได้ยินโว้ย ตามมา
มันเอากูไปมาไปเป็นกระสอบทรายอีก
แกลืมอะไรไปไอ้ปากดำ
ลืมอะไรอ่ะท่าน ก็กูจำไม่ได้
เวลาขี่ม้าเผาเราต้องทำยังไง อะไร แกลืมอะไรไปปากดำ
ข้าจำไม่ได้ท่าน ตัวแม่งยังใหญ่
แก นึกมันออกมามันอยู่ในก้นบึ้ง
ไป
มันอยู่ในหัวใจแก
ไป ไปไป กูกลัว กับท่านพี่ข้าสอนบอกบอกว่าถ้าขี่มาให้พูดพูดอย่างนี้ท่าน
ปัญญาอ่อน ลองจ้าเดี๋ยวนี้
จ้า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 
เร็ว
จ้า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 
ต้องงี้ดิวะ ทางนี้เว้ย
เบียดแม่งไม่ไม่ตกอีกเหี้ย
ไม่รู้ทางแล้วยังจะนำอีก
ไม่ได้นำไปกูกลัว เป็นหมีแม่งตัวยังใหญ่อะไอ้เหี้ยเป็นชนเผ่าแล้วยังไงเนี่ยแม่งตัวยังใหญ่
ก่อนขึ้นป่าเดี๋ยว
ว่าไงท่าน
เราต้องแนะนำตัวโทษที ดาบของข้าคือนาสลิกอิกดาซิล จะขอพายคนบาปสารยำนี่ ขึ้นเผา แกต้อง โอเค
ไอ้กู ไอ้เหี้ยมันก็ทื่อผมตัวไม่ยังใหญ่อ่ะ แม่งมันลั่นผมทีเดียวผมหลับอ่ะ มันเอาอะไรแทงผมไม่รู้
กฎข้อแรกของการอยู่ด้วยกันสำหรับเผ่า คนพื้นเมือง ไม่ลับหลังกัน
โอ้ย โอ้
ไม่หักหลังกัน
ได้ท่านครับ
ไม่ทรยศกัน
กูจะทรยศ กูจะรับหลัง
และไม่เหยียดหยามกัน
กูจะเหยียบ เพราะมึงฆ่ากู ท่านข้าขอถามในท่านได้หรือเปล่าอ่ะ
ได้
เออทำไมท่านตัวใหญ่จังอ่ะ
ข้ากินในคนที่ถามก่อนหน้านี้เข้าไป
โอ้แม่งกินคนด้วยเหรอวะ
แต่ไม่ต้อง
มันไปไหนของมันวะ ท่านจะ
ตอนนี้นั่นตายไปแล้ว
โอ้ ท่านกินคนด้วยงั้นเหรอ
กินในพวกปากมาก
อีเหี้ยมึงแดกไม่กระทั่งคน ทะเลน่าเล่นนะท่านนะทะเลสาบ ท่านอันนี้ใช่ทะเลสาบไหมอ่ะ
ตรงนี้ ดูผาน้ำตา
ข้าลงไปอาบ
ลงไปชำระร่างกายซะ
โอ้ได้ท่าน
แนะนำตัว ให้เทพเปาโลได้รู้ ลงไปทั้งตัวทำไมล่ะไอ้เวนเดี๋ยวขี้เปียกแกมันก็เปื้อนน้ำหรอก
โอ้ข้าไม่รู้ ข้าขอโทษนะข้าไม่รู้นะท่าน <laughs> ก็กูไม่รู้ โอ้ข้าขอโทษนะ ข้าชำระแล้วนะท่าน
เอาสิ แนะนำตัว
เออข้าขอชำระ ข้าจะขึ้นไปยังวัดปิติแล้วท่าน ท่านแม่น้ำ ข้ามีชื่อว่าปากดำข้าขอชำระบาป โปรด ชี้ทางให้ข้าไปวัดปิติด้วย ขอรับ
เอาเลยล้างตัว
ล้างตัวเลยเหรอท่าน
ล้างตัวซะ ก้มลง อ้าปาก
อ่า มันทำอะไรของมันมันจะเยี่ยมให้ผมแดกอีกแล้วเนี่ย
เอาน้ำล้างหน้าซะ ต้องงั้น
อืม
โอ้ย อืม
ให้ข้าล้างน้ำของท่านเหรอ
เรียบร้อย
เออข้าปวดท้องอ่ะเหมือนน้ำมันสกปรกอะท่าน
มันจะสกปรกได้ยังไง
แล้วก็มัน ข้าข้ากินไปมันสกปรกอะ
ไม่มีคำว่าสกปรกไอ้โปกดำ
โอ้โอโอเคท่านข้าขอโทษ
ตอนนี้ร่างกายแกได้รับการชำระแล้ว
มันเขียนว่าสกปรกจริง
แกเป็นชาววาปิตีอย่างเต็มตัว
อ๋อ
มาแกอยู่นู่นในซื่อบื้อ
ขาขึ้นไม่ได้ขาขึ้นไม่ได้มันตัวแข็งอะมัน
นู่น นู่นมาแกอยู่นู่น
ขาตัวแข็งอะท่าน
ฉันบอกว่ามาแกอยู่นู่น
โอเคท่านท่าน ไอ้เหี้ย
ภาพสวยจัดอะ พี่ดูสบายตาจัด
ใช่เหรอคิง ภาพสวยไหมคุณดู ปรับสุดหมดเลยไง จ้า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 
เออ
จ้า
ทีนี้ไม่ต้องให้บอกแล้วนี่พัฒนาการไวไอ้โปกดำ
จ้าจ้า
อย่าได้ลืม ความเป็นเรา
ได้ท่าน มันเรียกเต่ามัน จ้าจ้าจ้า เสียงเป็ดมาไงวะเออ
ทำไมแกไม่ทำ ไม่ใช่
จะ มันคือเสียงอะไรอะท่าน
เสียงควบมาทำไมแกไม่ทำ
ทำไม่เป็นเนี่ย
ทำได้ดี ทำได้ดี
ได้ท่าน ไอ้พวกนี้คือใครอะ หมู่ คนในหมู่บ้านเหรอท่าน
ใช่คนในหมู่บ้านเรา ถือว่าแกเรียนรู้ได้ไวมาก
ก็ท่านท่านท่านพี่ท่านพี่คนที่เมื่อกี้เขาพาข้ามา
อกดำ
เขาเอาน้ำวิเศษให้ข้ากินอ่ะ
น้ำวิเศษเหรอ
ใช่เรียกความจำข้ากลับมา
โอ้ และความจำแกคืออะไร
ข้าจำอะไรไม่ได้อะท่าน เขาเป็นคนให้ธนูข้ามาด้วยนะ
อืม นาเลส ยังไม่ตาย
โอ้
แกแค่หลับเฉยๆ
ดูเฮียเล่นเกมนี้แล้วสนุกจัด
โอ้
แต่หลับไปสองปีแล้ว
เลย รันยาวๆเลยได้ไหม
เยี่ยวเหนียวหมดแล้วมั้ง
เฮียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใครชอบเหมือน
ใช่เหรอท่าน
น้าแกบอกว่า
ผมบวกหนึ่ง
จะไปหาเนื้อในป่า
โอ้
ข้าก็ไม่มั่นใจว่าเนื้ออะไร เขาบอกว่ากินแล้วตามันเยิ้ม
โอ้
สติมันเลื่อนลอย
มันคืออะไรท่านข้าไม่ไม่ไม่รู้
เขาบอกว่ามันเป็นเนื้อเป็นของดี และเขาก็หายไปเลย
แล้วเขาจะกลับมาไหมอะท่าน
ข้าไม่รู้
ข้าเห็นชนเผ่ามีแค่ท่าน แล้วก็สองคนสามไม่ถึงสิบคนนะท่าน
เราเหลือกันน้อยแล้วโอกดำ จากสงครามครั้งล่าสุด เมื่อสองสามปีก่อน พวกเราตายไปเยอะ ลูกหลานเรา เมียน้อยที่ข้าซุกเอาไว้
อือฮึ
ตายหมด
แล้วข้าขอถามท่านได้ไหมท่านไปเอาหมีข้างบนมายังไงอะท่าน
โอ้แกอยากรู้เหรอ
ใช่ท่าน
ข้าข้ามันได้ตอนข้าอายุสามขวบ มันเป็นหมีท้องแก น่ากลัว เป็นตำนานของชาวเมืองวาเลนไทน์ แต่ว่าฉันไปเจอมัน ตอนที่มันกำลังจะคลอดลูก ฉันเลียมันจนตายเลยล่ะ
แล้วมันเสียชีวิตเหรอท่าน
ใช่ ข้าทำให้มันมีความสุขก่อนมันตาย
แล้ว ข้างบนเหมือนลูกตามันหายหรือเปล่าท่าน
ตีสี่เนาะตาตะ
ข้าจก มาแขวนไว้
อะไรพี่เอบอกตีสามนะครับ อะไรนะท่าน
ข้าจกมันมาแขวนเอาไว้
อ๋อ
แกไม่ถามเราส่วนไหน
ของส ส่วนไหนนะท่าน ครับพอดีข้าดู ข้างบนที่ ตรงนั้นนะท่าน
ดูให้เต็มตา
โอ้คะ
มันแขวนอยู่ตรงปองแปงของฉัน
ฮะ ตรงไหนอะท่าน
ฉันใส่กางเกงแล้ว
อะไรวะ โอ้ ข้าขอโทษด้วยนะ ที่ที่ถามเรื่องหมีของท่านน่ะ ไม่ท่านตัวใหญ่จังอะ ข้าอยากรู้อะ
ฉันก็เพิ่งบอกไปแกจำไม่ได้เหรอ
ข้านึกว่าแต่ท่านพูดเล่นน่ะนะ
ตอนยังเด็ก
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงมายังไงอีกเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยกูหลอนไอ้เหี้ยใคร
แม่คอย ถ้าพวกเขาไม่สามารถ
ให้ตี
วะ
หาอะไรมาให้ข้ากินได้
สี่ก็ระแวงหน้าบ้านหน่อยนะต๊ะ
โอ้โห
ตอนที่ข้าหิว
ไอ้เหี้ยเอ้ยท่านหิวอะไรอะท่าน
หิวไง หิวก็คือหิว
โอ้
ไปได้แล้วปกดำ กลับไปที่เมือง เจ้าผ่านบททดสอบแล้ว
โอ้ บานบททดสอบเหรอเดี๋ยวกูจะยึดให้หมดเลยว่าปิติเดี๋ยวกูจะเป็นใหญ่ จะหาลูกน้อง
อย่าลืมอะไรไปปกดำ
จ้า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 
ถ้ามาผิดทางไม่ได้มานาน
อ้าว
ทางนี้
ไอ้เหี้ยมึงพากูมาทางไหนเนี่ย